สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพาน้องเซโร่ไปถ่ายบัตรประชาชนครั้งแรกค่ะ ถ่ายครั้งแรกน้องก็จะมีตื่นเต้นหน่อยนะ บอกว่าหัวใจสั่นดืดๆตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่ว่าการอำเภอวานรนิวาสแล้วค่ะ เดี๋ยวตามกันเข้าไปข้างในนะคะ ว่าถ่ายบัตรประชาชนครั้งแรกมีวิธีและขั้นตอนอะไรบ้างค่ะ เราก็เดินไปอย่างสง่าสวยๆคุณแม่ก็ใส่เสื้อสีแดงสวยค่ะ สีตัดกันมาก เราก็เดินไปจับบัตรคิวกันนะคะว่าได้คิวที่เท่าไหร่คือคนเยอะมาก ได้บัตรคิวมาแล้วก็หาที่นั่งค่ะทุกคนอะไรวันอะไรทำไมคือคนเยอะมากอ่ะยึกยักยึกยักที่ไหนดีที่ไหนดี แน่นไปหมดที่ไหนที่ไหนอ๋อไปตรงนี้ค่ะเซโร่ก็รู้นะว่าคุณแม่จะเล็งไปอะไร ที่นั่งพระสงฆ์ทุกคนแต่ไม่เป็นไรพระไม่ได้มานั่งได้ค่ะ ระหว่างเดินไปนั่งก็เอ็นดูเด็กน้อยนะคะ เขาก็มาถ่ายบัตรประชาชนเหมือนกัน รุ่นราวคราวเดียวกับเซโร่ค่ะเจ็ดปี เราก็นั่งรอตามคิวนะคะ มาก่อนได้ก่อนมาช้าได้ที่หลังค่ะ ตามลำดับทุกที่มีระเบียบเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวติดตามชม อี พี ต่อไปได้เลย